อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับผมแซมคนเซราะกราวมาเกี่ยวข้าวครับวันนี้ นาเซออนครับนี่เจ้าของนาครับ เจ้าของนาบอกยกนิ้วให้เลยครับ นี่ครับ
นิ้วไหน
นิ้วโป้ครับนี่ครับเว้ย
ยกนิ้วให้นิ้วไหน
นิ้วไหนไม่รู้ครับ อยู่กับรถเกี่ยว อันนี้เสน่ห์นี่ รถเกี่ยวเสน่ห์วะเพชรเจริญเนาะ นี่ครับ อยู่กับรถเกี่ยวครับ แต่ว่าลูกพี่เพื่อไอ้ตัว
เต็มยัง
นะ เออกินเต้าเฮ้ยไม่ใช่นู่ ไม่ใช่ สเราสเรา
ไม่ข้าว
นี่อะไรใต้เรา ข้าวยังก็ยังไม่เต็มครับ สรุปพี่ก็อยู่ฝั่งนู้นครับเนี่ยครับเสื้อแดงๆครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ดูครับไปแล้วครับ ปีนี้ไม่ได้อยู่รถเกี่ยวนะครับ เท่าแก่ขายรถเกี่ยวแล้ว นี่ครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ